สรุปให้ Podcast ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้ Podcast นะคะสำหรับ Podcast ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่าเห็นได้ก่อนใครในหนึ่งย่อหน้า หนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดยคุณกวีวุฒิเต็มภูวพัฒน์ที่มีประสบการณ์การทำงานกว่า 10 ปีในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรม ในบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างปตท.แต่หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ แต่ถ้าบอกว่าคุณกวีคือเจ้าของเพจ Facebook 8 บรรทัดครึ่ง หลายคนน่าจะรู้จักค่ะ เพราะว่า เพจนี้เนี่ยนำความรู้และเรื่องราวทางธุรกิจที่สำคัญมาสรุปให้อ่านกันแบบสั้นๆ และนั่นก็คือที่มาของหนังสือเล่มนี้นี่เองค่ะ โดยเสน่ห์ของการนำเสนอเรื่องราวทางธุรกิจภายในเล่มนะคะ ก็ยังคงอยู่ในคอนเซปต์สั้นกระชับ เข้าใจได้อย่างรวดเร็ว ทั้งๆที่เนื้อหาเนี่ยเป็นเรื่องธุรกิจที่เราอาจจะต้องเสียเวลาอ่านทำความเข้าใจกันมาก แต่สำหรับเล่มนี้แล้วไม่ใช่ค่ะ โดยเนื้อหาภายในนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเรื่องที่เกี่ยวกับความเป็นผู้นำ วัฒนธรรม ความคิดสร้างสรรค์ การตลาด และทัศนคติ ที่กระตุ้นต่อมคิดในการมององค์กรธุรกิจ ในเกือบจะครบทุกด้านได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ ผู้สรุปเขาสรุปออกมาเป็น 9 ข้อคิดด้วยกันค่ะ ข้อคิดแรกนะคะ คือเลือกที่จะไม่ทำ เมื่อสตีฟ จ็อบส์กลับมาบริหารงานที่ Apple ตอนนั้นบริษัทมีผลิตภัณฑ์ 44 อย่าง ทั้งคอมพิวเตอร์ PDA ปรินเตอร์ และอีกสารพัด สตีฟ จ็อบส์นะคะ ตัดทิ้งเหลือแค่ 4 อย่างที่บริษัททำได้ดีกว่าบริษัทอื่น ได้แก่ iMac iPod iPhone iPad ในที่สุด Apple ก็กลับมาทำกำไรอย่างมหาศาลอีกครั้งค่ะ ข้อคิดของข้อนี้นะคะ คือให้เราโฟกัสกับการปฏิเสธผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่ค่ะ ข้อที่ 2 วัตถุดิบ ในแต่ละยุคนะคะ วัตถุดิบที่สำคัญจะแตกต่างกัน เช่น ในยุคเกษตรกร วัตถุดิบคือที่ดิน ในยุคอุตสาหกรรม วัตถุดิบคือเหล็ก ในยุคดิจิตอล วัตถุดิบคือข้อมูล สังเกตได้จากบริษัทยักษ์ใหญ่ในยุคนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Airbnb Uber ต่างก็ใช้ข้อมูลในการสร้างผลิตภัณฑ์ทั้งนั้นค่ะ ข้อ 3 Gmail เกิดจากมุมขนม ถามว่าเกิดจากมุมขนมได้ยังไงนะคะ คือทุกที่ในสำนักงานของ Google มุมขนมจะอยู่ห่างไม่เกิน 60 เมตรค่ะ ที่ Google ทำแบบนี้เพราะว่าทำให้คนต่างแผนกได้พูดคุยกันมากขึ้น และ Gmail เองก็ถือกำเนิดขึ้นจากบทสนทนาที่มุมขนมนี้เองค่ะ สรุปข้อนี้นะคะ มุมขนมทำให้เกิดการพูดคุย การพูดคุยทำให้เกิดไอเดีย และไอเดียทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ไอเดียอายุสั้น ไอเดียที่เกิดขึ้นมาในหัวเรานะคะ มักจะมีอายุไม่เกิน 37 วินาที ถ้าหากไม่อยากให้ไอเดียหายไปนะคะ คุณควรจะมีมือถือหรือว่าสมุดจดติดตัวไว้ตลอดเวลาค่ะ เพื่อกันไอเดียหายนะคะ ข้อที่ 5 ก้าวหน้าค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะ คิดว่ารอให้มีตำแหน่งแล้วค่อยทำงาน การคิดแบบนี้นะคะทำให้เราไม่ก้าวหน้า คนที่ก้าวหน้านั้นเนี่ยเขาจะทำงานก่อนเมื่อองค์กรเห็นว่าเขาทำได้องค์กรจึงให้ตำแหน่งเขาค่ะ คนแบบนี้จะก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเลย ข้อต่อไปข้อที่ 6 นะคะ การนำเสนอ สิ่งสำคัญ 3 ข้อเวลาคุณจะเสนอไอเดียนะคะ ข้อแรกคือบอกว่ากำลังจะพูดเรื่องอะไรค่ะ ข้อ 2 พูดให้คนฟังเข้าใจง่าย ชัดเจน พูดชัดถ้อยชัดคำ ข้อ 3 ปิดท้ายว่าเพิ่งพูดอะไรจบไปให้คนฟังเนี่ยเขาเข้าใจในสิ่งที่เราพูดไปทั้งหมดค่ะ ซึ่งการนำเสนอผลงานนะคะ มันจะต้องยาวพอที่จะครอบคลุมเนื้อหา แต่ก็สั้นพอที่จะดึงดูดความสนใจของผู้ฟังได้ค่ะ ข้อที่ 7 คุณสมบัติ versus ประโยชน์ค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ จดจำแบรนด์ได้จากประโยชน์ที่เขาได้รับ ไม่ใช่คุณสมบัติของสินค้า ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราทำธุรกิจ เราควรคิดว่าอะไรเป็นประโยชน์ที่แท้จริงของผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ เช่นแบรนด์โค้กนะคะ คุณสมบัติคือซ่าหวาน แต่ประโยชน์เนี่ยคือกินแล้วสดชื่น กินแล้วรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่า ส่วนอีกแบรนด์นะคะ Starbucks คุณสมบัติก็คือหอมอร่อย ส่วนประโยชน์ก็คือพูดคุย นั่งทำงาน นั่งอ่านหนังสือได้ทั้งวัน ซึ่งประโยชน์เนี่ยค่ะจะทำให้ลูกค้าจำแบรนด์ของคุณได้ ข้อที่ 8 สิ่งที่ไม่เปลี่ยนนะคะ นักข่าวเนี่ยสัมภาษณ์เจฟ เบซอสว่าอีก 10 ปีข้างหน้าธุรกิจจะเปลี่ยนไปยังไง เขาตอบว่าผมไม่รู้ แต่ผมรู้ว่าสิ่งที่จะไม่เปลี่ยนไป คือลูกค้ายังคงต้องการของราคาไม่แพง ส่งของตรงเวลา และมีสินค้าให้เลือกมากมายค่ะ ซึ่ง Amazon นะคะใช้สิ่งนี้ในการดำเนินธุรกิจ จึงทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยค่ะ ข้อ 9 นะคะ ไผ่โมโซ 5 ปีแรกของการปลูกไผ่โมโซนะคะ มันจะโตเพียงแค่ 1 ฟุต ส่วนรากเนี่ยจะชอนไชลงไปในดินไกลเป็น100 เมตร เพื่อหาปุ๋ยที่ดีที่สุด แต่หลังจากผ่านปีที่ 5 ไปแล้วนะคะ มันจะโตขึ้นคืนละ 1 คืบ จนลำต้นเนี่ยสูงเสียดฟ้า ซึ่งชีวิตดีๆก็ควรเป็นเช่นนี้เหมือนกันค่ะ ชีวิตที่ดีเนี่ยควรเป็นแบบไผ่โมโซ ก่อนจะจบไปนะคะ มิ้นมีคำคมจากผู้เขียนคุณกวีวุฒิเต็มพัวพัฒน์นะคะ เพื่อนอ่านหนังสือ1เล่ม คุณอ่าน0เล่ม ความแตกต่างไม่ใช่1เท่า แต่ต่างกันแบบไม่สิ้นสุด หมั่นหาความรู้ตั้งแต่ตอนนี้เถอะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย